มาดูประวัติหลวงปู่ทวดกัน โดยตอนเด็กระหว่างนอนเปลก็มีงูตัวใหญ่เข้ามาพัน พ่อแม่เห็นก็เลยเซ่นไหว้ งูก็เลยปล่อยออกไปจริงๆ แล้วก็คายดวงแก้วดวงหนึ่งทิ้งไว้ ดวงแก้วนี้ว่ากันว่าปัจจุบันอยู่ที่วัดพาโคะ ตอนอายุ สิบห้า ปี บวชเป็นสามเณร เรียนเก่งจนจบหลักสูตร สาม วัด วัดกุฏิหลวง วัดศรีกูยัง วัดเสมาเมือง พอบวชเป็นพระได้เดินทางไปกรุงศรีอยุธยา แต่เรือกลับติดพายุอยู่ เจ็ด วัน เจ็ด คืน ทำให้เสบียงไม่พอ คนในเรือคิดว่าท่านเป็นต้นเหตุอาเพศ เลยให้ท่านลงจากเรือ แต่ทันทีที่ท่านเอาเท้าจุ่มลงในน้ำ น้ำบริเวณนั้นก็กลายเป็นน้ำจืดเฉยเลย ลูกเรือเห็นก็ให้ท่านกลับขึ้นเรือ พากันเอาน้ำมาดื่มกินประทังชีวิต กลายเป็นอภินิหารหลวงปู่ทวด ยิ่งไปกว่านั้นตอนท่านใกล้มรณภาพในวัดท่านจู่ๆก็มีสามเณรไปได้รับดอกไม้มาจากใครที่ไหนไม่รู้ คนให้ก็บอกว่าไม่มีใครรู้จักดอกไม้ดอกนี้ ยกเว้นคนที่เป็นพระศรีอาน ระหว่างเดินไปเดินมาในวัดหลวงปู่ทวดก็ทักว่า อ้าว ถือดอกมณฑาทิพย์ดอกไม้สวรรค์ใครให้มา สามเณรก็คิดว่าโอ้ นี่แหละพระศรีอาน จากนั้นหลวงปู่ทวดก็เดินเข้ากุฏิไป แล้วก็ไม่มีใครเห็นหลวงปู่ทวดอีกเลย